มาเทรดประจำวันที่ 9 เดือน 6 2563 นะครับ เรามาดู กราฟสิแต่ละคู่เขาเป็นยังไงนะครับ บางกราฟเนี่ยผมได้ตีแนวไว้แล้วนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้มาเทรดนะครับ เพราะว่าติดงานค่อนข้างเยอะเลยนะครับ งานประจำ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราจะมาเก็บที่2ออเดอร์นะครับ ถ้า2ออเดอร์ติดเราก็หยุดเลยนะ มาดูซิว่าเราจะ หากราฟคู่ไหนที่ พอจะทำกำไร แล้วก็เข้าเทคนิคของเราบ้างนะครับ เข้าตรงตามเทคนิคของเราเลย มีไหม โอ้กราฟนี้ยังยากอยู่นะครับ ผมลบก่อนนะ นี่ต้องตีแนวบนสุดณปัจจุบันที่เขาวิ่งอยู่นะครับ ยากเลยกราฟนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์สูงด้วย 93 AJ คู่นี้เป็นยังไง คู่นี้ยังไม่ถึงแนวนะครับ ยังไม่ถึงแนวที่เราต้องออกออเดอร์นะ ถ้ายังไม่ถึงแนวเราก็ต้องรอเขาให้ได้ก่อนนะครับ สิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือการรอนะครับ รอให้ได้ หลายกราฟเลยเนาะ 5 กราฟ ที่ผมเปิดไว้นะครับ กราฟนี้เขามาทำแนว อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งแนวนะครับ แนวใหม่ วันนี้ผมจะมาเทรดเทคนิคแนวรับแนวต้านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะ มาสังเกตดูก่อนหน้านะว่ากราฟเขาเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นกราฟเนี้ย กราฟก่อนหน้าเพื่อนๆเห็นไหม เมื่อเขามีแท่งแดงติดหลายแท่งเนี่ย เมื่อมีแรงขายเทเข้าเนี่ยเขาก็จะมีแรงขายส่งต่อมาเรื่อยๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะซื้อตามเทรนด์เนี่ยโอกาสที่ มันจะซื้อตามเทรนด์มันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางกราฟผมก็จะออกออเดอร์แบบตามเทรนด์บางกราฟก็จะออกออเดอร์แบบสวนเทรนด์นะครับ แล้วแต่ว่า ในช่วงนั้นน่ะกราฟเขามีพฤติกรรมยังไงนะครับ ต้องมาดูเนาะว่า แต่ละครั้งเนี่ยที่เราจะออกออเดอร์เนี่ยมันก็ต้องใช้ จิตวิทยานิดนึงนะครับ ต้องดูสังเกตพฤติกรรมก่อนหน้าของเขาด้วยนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เราเทรดตรงเนี้ย กราฟเขามีพฤติกรรมการวิ่งยังไงนะครับ โอเค คู่นี้เขาขึ้นมาข้างบนนะครับ ปรับค่าเงินก่อน UC ยังไม่มีกราฟไหนถึงแนวเราเลยนะครับนะ อันนี้เป็นเทรนขาลงชัดเจนเลยนะ ต้องสังเกตให้ดีนะครับ แนวนี้เราจะเล่นได้ไหม ถ้าแท่งนี้เขาปิดใต้ SMA 5 นะครับ แล้วมีการ reject เนาะ ผมจะกดขึ้นจะกดลงนะครับ แต่ว่า น่าจะกดไม่ได้ละ เพราะว่า เขาเนี่ยยังมีการลังเลอยู่นะครับ ว่าเขาจะ อยู่ในฝั่งไหนดีนะครับ โอเค ถ้าเขาขึ้นมาถึงตรงนี้นะ SMA 5 เนี่ยผมจะกดลงนะครับ เพราะว่าโอกาสที่เขาจะวิ่งมาถึงแนวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าเขาได้เลือกฝั่งแล้วนะครับ แรงขายเข้าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ แต่ต้องได้ตำแหน่งซะตรงนี้เลยนะครับ ดูซิว่าเขาจะกลับขึ้นไปให้เราหรือเปล่า แต่ถ้าเขาไม่กลับก็ ไม่เข้าออเดอร์นะครับ มี reject ไหม โอ้โห ไม่มี reject นะครับ ไม่มี reject แบบนี้อันตรายเนาะ อันตราย ไม่ได้นะครับ ไม่มี reject นะ ไม่มี reject เข้าไม่ได้ ขึ้นแรงด้วยนะครับ แท่งนี้ โอเค กราฟคู่นี้เป็นยังไงเอ่ย โอเค GU เป็นไง GU ค่อนข้างนิ่งนะครับ วันนี้นะ GU ค่อนข้างจะนิ่ง เขานิ่งมากเลยนะครับ เขานิ่งมากเลยนะ GU ยังหาทิศทางไม่ได้นะครับ ยังไม่มีทิศทางนะครับนะ กราฟแบบนี้เขายังนิ่งอยู่นะ มาดู UC ซิ UC โอ้ EU EU ถ้า เขามาถึงสักตรงนี้นะครับ SMA 5 นะ กราฟนี้ผมจะกดซื้อลงนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเขาเริ่มที่จะปรับตัวลงแล้วนะ กราฟนี้ เขามาโดนแนวเดิมนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมตีแนวเดิมไว้ก่อน โอเค แนวนี้คือแนวเดิมของเขา ถ้าเขามาโดนแนวเดิมเนี่ย โอกาสที่เขาจะกลับตัวขึ้น มีนะครับ ถ้าเห็น reject ตะกี้เนี่ยผมเห็น reject ของเขาค่อนข้างชัดอยู่นะครับ แต่ต้องมาถึงเส้นสีเหลืองของเรานะครับนะ โอเค ได้จุดที่ต้องการเนาะ แต่ยังไม่ถึง 100% นะครับ แต่ก็ถือว่าเห็น reject ชัดเจนนะครับ ตะกี้นี้โอกาสที่เขาโดนแนวเดิมแล้วเขาจะดีดตัวขึ้นไปก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น แนวเนี้ยก็ผมสังเกตเห็น reject ตั้งแต่ ต้นๆละ แต่ว่าเรามาไม่ทันช่วง reject เพราะฉะนั้นเมื่อเขาลงมาถึง ผมก็ confirm ด้วยเส้นสีเหลืองเนาะ แล้วก็ ออกออเดอร์ไปนะครับ อีก 6 วิมาดู 6 วิ 4 ดู โอ้โห โอ้โห แบบ ค่อนข้างที่จะ เหวี่ยงนะ เหวี่ยงช่วง สุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ กราฟนี้เราก็ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าเขามีการเหวี่ยงเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ เหมือนเขาจะมานิ่งๆ แต่เขาก็มาแรงตอนท้ายนะครับ โอกาสที่จะทำให้เราหัวร้อนเนี่ยก็มีนะกราฟแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ เรารู้ละว่าพฤติกรรมกราฟเขาเป็นยังไง เราก็ ต้องระวังนะครับ กราฟนี้ ไว้พิจารณาทีหลังนะ รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะ บางทีเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะลงแรงด้วย บางทีเขาก็จะนิ่งๆนะครับ มันเสี่ยงต่อการทำให้เราเนี่ยมีอารมณ์หัวร้อนได้นะครับ กราฟแบบนี้เนาะ โอเค มาดูกราฟอื่นก่อน เราจะเก็บอีก1ออเดอร์นะครับนะ วันนี้เราจะเก็บอีกออเดอร์เดียว ดูซิว่ากราฟไหนจะให้เรา ได้ปิดงานในวันนี้นะครับ ส่วนกราฟนี้ผมจะมองว่าเขาเป็น sideway นะกรอบ sideway ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าดูลักษณะเขาเนี่ยเขาวิ่งอยู่ในกรอบนะครับเห็นไหมเขาวิ่งอยู่ในกรอบเขาไม่มีการออกนอกกรอบเลย ถึงออกเนี่ยมันก็ออกมาแบบนี้แต่ถามว่าถ้ามาถึงตรงนี้เราสวนได้เลยไหมสวนเลยไม่ได้นะเพราะว่า เขามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นเพราะว่ามันมีประวัติแล้วนะครับตรงนี้หรือเรามาถึงตรงนี้เราโอกาสจะสวนขึ้นเลยไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเลยมาตรงนี้ก็มีนะครับ ก็ต้องไปพิจารณาหลายๆด้านเช่นกันนะครับ โอเค กราฟนี้เนาะถ้ามาถึงตรง SMA 5 ผมจะซื้อลงนะ เขามีโอกาสที่จะ พุ่งลงได้ละ ผมมองว่าเขาจะพุ่งลงได้ละเพราะว่าเขาทะลุแนวมาละนะครับ นะเขาทะลุแนวมาแล้วนะ โอเคเขาทะลุแนวมาแล้วนะครับ แต่ด้วยเวลาที่เยอะอยู่นะครับผมเลยยังไม่เข้า นี่เห็นไหมเขาพยายามที่จะทะลุมาละ แต่ไส้เทียน ยาวแบบนี้ก็ยังอันตรายอยู่นะเขาก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นได้ หรือ เขาถ้ามีโอกาสพุ่งเนี่ยเขาก็จะลงเลยนะครับ เนี่ยถ้ามันเป็นไส้ปลายไส้ที่มันยาวอย่างเงี้ยโอกาสที่จะกลับตัวก็มีอยู่นะยังอันตรายอยู่นะครับ นั่นไงกลับตัวขึ้นละ แสดงว่าเขายังผ่านแนวนี้ไม่ได้นะครับ โอเค อ่ะ รอนะครับรอ คู่นี้ แท่งนี้ถ้าขึ้นไปถึง SMA 5 ผมกดลงนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังทำไมผมกดลง แต่ต้องถึง SMA 5 หรือเลยถึงเส้นกริดเลยก็ดีนะครับ 30 กว่าวิเขาจะขึ้นไปหรือเปล่า อีก 30 กว่าวิ เขาจะกลับขึ้นไป ให้เราออกออเดอร์ไหม ถ้าลงยาวแบบนี้น่าจะไม่ได้แล้วครับ เนาะถ้าเขาลงยาวแบบนี้ไม่ได้จุดนะครับอยากได้สักจุดนี้เนาะแต่ ไม่ขึ้นนะครับก็ไม่เป็นไร กราฟนี้ก็เสี่ยงนะถ้าจะซื้อลงก็เสี่ยง เพราะว่าเขายังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ กราฟนี้ถ้าขึ้นมาถึง SMA 5 ซื้อได้ไหมผมไม่ซื้อแล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันผ่านช่วงเวลาของเขาไปแล้วนะครับโอกาสที่เขาถ้าเขากลับขึ้นมาถึง SMA 5 เนี่ยโอกาสที่เขาจะดีดขึ้นสูงเนี่ยก็มีนะครับ ออเดอร์สุดท้ายจะอยู่ที่ไหน เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับนะ รอให้ได้ คู่นี้ก็ยังเลือกทางไม่ได้นะครับ UC เป็นไง UC ก็ยังอยู่ในกึ่งกลาง ยังไม่ถึงจุดที่ ผมมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ กราฟนี้ก็วิ่งแรงนะ ถ้าเขาไม่วิ่งแรงผมจะกดตรงนี้เลยเนาะกดลง เห็นไหม เขาค่อนข้างที่จะวิ่งแรงนะครับนะ วิ่งแรงเลยอันตรายด้วยกราฟแบบนี้ ถ้าได้ต้องได้ซะตรงนี้เลยนะครับถ้าจะกดลงจริงๆนะครับ เนี่ยเขายังวิ่งแรงอยู่นะครับ วิ่งยัง ไปดูกราฟอื่นก่อน กราฟนี้สวยนะกราฟนี้สวยขึ้นไปถึง SMA 5 ถึงไหม ถึงเปล่า ไม่ถึง ไม่เป็นไรนะครับนะ เพราะว่า ทำไมผมจะซื้อลงเพราะว่าเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมจากประวัติการวิ่งก่อนหน้าของเขาเนี่ย เขามีการเมื่อมีแท่งแดงเกิดขึ้นเขาจะมีแท่งแดงหลายๆแท่งเนี่ยต่อลงมาก่อนนะครับนะแล้ว ก็จะมีการลงมาทำโลต่ำอีกหนึ่งที่เนาะแล้วก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้น แต่รอบตะกี้นี้ ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะเราไม่ได้ซื้อเขาไม่ขึ้นไปถึง SMA 5 เพราะว่าเมื่อเขาลงมานิดเดียวแล้วเนี่ยเขาก็พุ่งขึ้นเลย เพราะฉะนั้น แบบนี้ผมถึงเน้นย้ำมากเรื่องการวิเคราะห์นะครับเราต้องวิเคราะห์ให้รอบด้านเนาะเวลาเราจะวิเคราะห์เนี่ยต้องวิเคราะห์ประวัติการวิ่งของกราฟในเวลานั้นเวลาที่เราเข้าออเดอร์เลยนะครับเพราะว่า กราฟในแต่ละวันเนี่ยเขา มีการวิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ กราฟนี้ก็ยังซับซ้อนเนาะ ยังไม่ถึงแนวของเรานะครับ กราฟนี้ก็ยังนะ กราฟนี้ก็มีโอกาสที่จะวิ่งถึงจุดนี้ โอเค ถ้าเขาวิ่งมาถึงตรงนี้ มาสังเกตดู reject ชัดๆนะครับ UC โอ้โห กราฟนี้เริ่มจะทำ ทะลุเนาะ ทะลุละ ทะลุแล้วนะครับ แต่ซื้อตามได้ไหม ยังซื้อตามไม่ได้นะ ซื้อตามความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะครับ แสดงว่า เราต้องมาตีแนวนี้เลย โอเค เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับนะ ว่าเขาจะ มีพฤติกรรมการวิ่งอย่างไร นิ่งนะ เขานิ่งนะครับ มี reject หรือเปล่า แต่เขาก็ไม่มี reject นะ โอกาสที่เขาจะพุ่งขึ้นก็มี โอกาสที่จะพุ่งลงก็มีนะครับ เพราะเขานิ่งเนาะ นิ่งอยู่ตรงแนวเลย reject เขาไม่มี แต่ผมเห็นเส้น grid ตรงนี้เนาะ เข้ามาถึงเส้น grid นะครับ เห็น reject เล็กๆ ผมเห็น reject เล็กๆตรงนี้นะ กราฟนิ่งเราต้องสังเกต reject เล็กของเขาให้ชัดเจนนะครับนะ เวลาถ้าเขามานิ่งๆเนี่ย เราต้องสังเกตตรง reject ของเขาเนี่ยเล็กๆนะครับ ตรงเส้น grid ทำไมผมถึงซื้อตรงนี้ เพราะว่ามันมีเส้น grid อยู่ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาเนี่ย จะสามารถกลับตัวขึ้นณจุดนี้ได้อยู่นะ เขาสามารถกลับขึ้นได้อยู่นะ ดูกันเนาะ จะกลับทันเปล่า โอเค โอ้โห วันนี้แบบฉิวเฉียดนะครับนะ ออเดอร์นี้ เป็นออเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะครับนะ ทำไมผมถึงซื้อตรงนี้ เพราะอะไร เพราะว่าผมเห็นเส้น grid ตรงเนี้ย นะครับ เห็นเส้น grid ตรงนี้ เมื่อผมเห็นเส้น grid ตรงนี้แล้วคราวนี้เขามี reject กระตุกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ มีกระตุกเล็กๆอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าเขาเนี่ย จะมีแรงผลักดันขึ้นไป มีแรงผลักดันเนี่ยขึ้นไปได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ผลักดันขึ้นไป แป๊บเดียวนะครับนะแล้วก็โดนแรงขายเนี่ยแทรกเข้าเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์นี้ถือว่า เป็นออเดอร์ที่ฉิวเฉียดเลยนะครับชนะวิสุดท้ายเนาะเราก็ มาถึง2ออเดอร์แล้วนะครับในวันนี้ โอเคนะครับนะ ก็2ออเดอร์วันนี้ผมเข้าออเดอร์ที่25เหรียญนะครับเดี๋ยวผมคิดดูก่อน ว่าเราได้ กำไรไปเท่าไหร่ 23.25 คูณ 2ปิดงานไปที่ 46.5 นะครับก็ ประมาณ 1,488 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือการรอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์สุดท้ายผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเข้าแบบผมนะเพราะว่า ถ้าเราไม่สังเกตให้มันดีๆเนี่ยโอกาสที่จะพลาดเนี่ย ก็มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนเราจะเข้าออเดอร์ก็ต้องวิเคราะห์นะครับอย่างออเดอร์นี้ผมก็วิเคราะห์จาก เขามีประวัติก่อนหน้าเห็นไหมเขาขึ้นมาสูงสุดเมื่อเขาขึ้นมาสูงที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็จะโดนแรงขายแทรกเข้ามาเห็นไหมครับนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะซื้อตามเทรนด์ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าดูจากประวัติของเขาเนี่ยอย่างเขาวิ่งขึ้นสูงปุ๊บเขาก็จะมีการลงมา ต่ำเช่นกันเห็นไหมครับนะขึ้นสูงลงต่ำพอเขาขึ้นสูงลงต่ำขึ้นสูงลงต่ำแบบนี้กราฟแบบนี้ผมมองว่าเราจะไม่สามารถใช้เทคนิคตามเทรนด์ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เทคนิคในการสวนเทรนด์นะครับอย่างกราฟนี้ ผมยังมองเขาว่าเป็นกรอบ sideway อยู่นะนี่แต่ อย่างกราฟเดี๋ยวผมจะให้ดูกราฟชัดๆอีกหนึ่งกราฟนะครับอย่างกราฟตรงนี้ กราฟนี้เขาเป็นถ้ามองหลักๆตรงนี้เขาเป็นแนวขาขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อขึ้นผมก็จะรอให้เขาทะลุแนวตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยตามเทรนด์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพราะวันนี้ก็จบงานไปแค่2ออเดอร์นะครับก็นานๆทีผมจะได้มาเทรดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดงานประจำค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ามาเทรดสักเท่าไหร่ถ้ามาเทรดเนี่ยผมก็ต้องมาเทรดในบรรยากาศที่สมองปลอดโปร่งพร้อมที่จะเทรดนะครับถ้าวันไหนที่ เรารู้สึกไม่ค่อยดีมีงานให้เราปวดหัวตลอดเนี่ยแล้วเราเข้ากราฟเนี่ย โอกาสที่เราจะเทรดแล้วไม่มีกำไรในวันนั้นอ่ะมีแล้วนะถ้าความรู้สึกเราไม่พร้อมไม่ว่าเราจะเครียดจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราไม่ควรจะเข้ากราฟโดยเด็ดขาดนะครับนะเพราะว่าผมก็จะแนะนำเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมก็เทรดวันไหนก็จะพยายามมา ลงเทคนิคในการเทรดและก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนี้บ่อยๆนะครับ จะพยายามมาบ่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ